ป่าที่แสนกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตาแต่คำใสยังคงเดินมุ่งหน้าเข้าป่าลึกเข้าไปเรื่อยๆเขาหยุดพักที่ใต้ร่มไม้ ก่อนจะหยิบหนามขึ้นมาจิบแก้กระหายเขาสอดสายสายตามองไปรอบๆก็พบแต่ต้นไม้ที่ตั้งสูงต่างงานเหมือนกันไปหมด มันก็คงจริงอย่างที่พ่อว่าคืบก็ป่าศอกก็ป่า มันช่างเป็นคำพูดที่ดูเหมาะสมที่สุดในตอนนี้ นกเขาใหญ่และนกอื่นๆต่างพากันส่งเสียงเป็นเพื่อนคลายเหงาให้เขาได้ เหล่ากระรอกดงกระรอกขาวต่างพากันกระโจนเกาะกิ่งไม้ดูแล้วก็ช่างเพลินตา และทำให้เขาคิดได้ว่าป่านี้ไม่ได้มีเพียงแค่เขาคนเดียว คิดได้ดังนั้นเขาจึงรีบหยิบข้าวของขึ้นสะพายบ่าก่อนออกตัวย่ำเดินต่อไป ไม่นานเท่าใดคำใสเองก็ต้องไปพบเข้ากับภาพที่น่าหวาดเสียว นั่นก็คือภาพของงูจงอางใหญ่ ที่กำลังชูคอแผ่แม่เบี้ยอยู่ต่อหน้าของหญิงสาว ที่บัดนี้ดูท่าว่าเธอคงหวาดกลัว คำใสพยายามเร่งฝีเท้าเขาหวังที่จะเข้าไปช่วยหญิงสาว แต่ทว่ามันกลับไม่ทันการเสียแล้วเมื่องูจงอางตัวนั้นฉกแวบเข้าไปที่ขาของเธอก่อนที่ตัวของมันจะเลื้อยหายเข้าไปในพุ่มรก เธอร้องออกมาอย่างเจ็บปวดก่อนทรุดตัวลงไปนั่งที่พื้น คำใสที่วิ่งเข้ามาดูท่าจะทำให้เธอตกใจอยู่ไม่น้อย เธอเป็นใครแล้วนี่จะทำอะไรฉัน หญิงสาวร้องถามออกมาอย่างตกใจ อย่าเพิ่งมาถามอะไรตอนนี้เลยเดี๋ยวข้าจะบอกกับเจ้าทีหลังตอนนี้ต้องรีบเอาพิษของงูออกก่อน ว่าจบคำใสก็รีบยกขาของเธอขึ้นก่อนจะใช้ปากดูดไปที่รอยฉกของงูตัวนั้นเพื่อทำการเอาพิษของงูออก เขาทำอยู่อย่างนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนแน่ใจแล้วว่าไม่หลงเหลือพิษติดค้างอยู่ คำใสจึงหยิบใบเสลดพังพรแล้วใช้มือขยี้ก่อนจะพอกไปที่บาดแผลของเธอ เอาละแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย คำใสพูดขึ้นก่อนที่เขาจะเงยหน้าขึ้นมาก็พบกับใบหน้าอันสดใสของหญิงสาวชาวบ้านป่าที่บัดนี้กำลังจ้องสบตากับเขาอยู่ก่อนที่ทั้งเธอและเขาจะพากันสะดุ้งแล้วรีบหันสายตาหลบออก คือฉันขอบคุณเธอมากนะ ไม่เป็นไร ข้าชื่อคำใส แล้วเธอล่ะชื่ออะไร ฉันชื่อบุษบา เธอตอบออกมาอย่างสั้นๆ แล้วบ้านของเธออยู่ใกล้ๆนี้เหรอ ถึงได้มาเดินอยู่แถวนี้ คำใสเอ่ยถาม ใช่ บ้านของฉันอยู่แถวนี้ และฉันก็คงต้องกลับแล้วละ พูดจบ หญิงสาวนามว่าบุษบาก็ถลันตัวลุกขึ้น แต่ทว่าบาดแผลที่ยังคงมีอาการปวดอยู่ จึงทำให้เธอร้องอุ้ยออกมา ก่อนที่คำใสจะถลันตัวลุกขึ้นรีบเข้ามาประคอง นั่นเองทำเอาบุษบาที่ตกอยู่ในอ้อมแขนของคำใส ถึงกับยืนตัวแข็งทื่อหน้าแดงก่ำด้วยความเขินอาย เพราะทั้งชีวิตที่เกิดมายังไม่เคยต้องกายกับชายใดสักครั้ง บุตร เธอคงเดินกลับเองไม่ไหวหรอก มาขึ้นมาขี่หลังข้า เดี๋ยวข้าจะพาไปส่งที่บ้าน คำใสพูดขึ้นก่อนย่อตัวลงนั่ง บุษบาเองก็เหมือนต้องมน เธอขึ้นไปขี่บนหลังของคำใสอย่างว่าง่าย ว่าแต่บ้านของเธอไปทางไหนเหรอ คำใสเอ่ยถาม บุษบาเองไม่ได้ตอบ แต่ว่าเธอก็ชี้มือบอกแทน คำใสเดินตามที่เธอชี้บอกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่หน้ากระท่อมหลังหนึ่ง ถึงแล้ว นี่แหละบ้านของฉัน บุษบาพูดขึ้น ก่อนที่คำใสจะนั่งย่อให้เธอลง แล้วนี่ทำไมถึงมาสร้างกระท่อมอยู่ซะไกลเลย คำใสเอ่ยถาม ก็มันสงบดี ฉันไม่ชอบความวุ่นวาย บุตรตอบออกมา ก่อนมองทอดสายตาลงไปยังเบื้องล่าง ซึ่งก็เห็นเหมือนมีหมู่บ้านตั้งอยู่ด้วยกันหลายหลัง นั่นเขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรเหรอ คำใสเอ่ยถาม อ๋อ หมู่บ้านดอยมะขิน บุษบาเอ่ยตอบ ก่อนที่จะหันหลังกลับ แต่ทว่าขาของเธอก็ดันพันกันเข้า เลยทำให้บุษบาสวนเสทำท่าจะล้ม คำใสที่ไวพอ เขารีบช้อนตัวเธอเอาไว้ทัน ตาประสานตาจ้องมองกันอยู่คู่ ก่อนที่บุษบาจะตั้งสติ แล้วรีบหลบตาคำใส คำใสเองก็เถอะ เขาเองก็ยังเป็นหนุ่มที่ยังไม่เคยต้องใจกับสาวใดเลย ก็เลยเอาหัวใจของเขาสั่นอยู่ไม่น้อย ดูท่าคุณน่าจะเดินไม่ไหว ประเดี๋ยวผมพยุงพาเข้าไปพัก บุษบาทำท่ารังเล ก่อนเธอจะพยักหน้าลง คำใสพาเธอมานั่งลงที่แคร่ คำใสรู้ว่าถ้าหากเขาจากไปในตอนนี้ บุษบาเองก็คงจะลำบากแน่ๆ เขาจึงเข้าไปช่วยผ่าฟืนและหุงข้าวไว้ให้ อย่างน้อยก็ช่วยให้เธอผ่อนมือได้บ้าง แต่ขณะที่เขากำลังจะก้าวเดินออกไป กะว่าจะไปบอกลากับเธอ พลันนั้นท้องฟ้าที่มืดขรึมก็ประทานเม็ดฝนให้ตกลงมาอย่างรุนแรง คำใสถึงกับนิ่งอึ้งเพราะเขาไม่รู้จะต้องทำยังไงต่อ และบุษบาเองก็เหมือนจะเดาความคิดของเขาออก พักอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้ฝนหยุดเมื่อไรแล้วค่อยไป ข้าขอบใจมากๆนะคำใสกล่าวขอบคุณ ฟ้าฝนยังตกลงมาเรื่อยๆและดูท่าว่าจะหนักกว่าทีแรก คำใสมากินข้าวด้วยกันสิฉันตักเผื่อให้แล้ว บุษบาเอ่ยชักชวน คำใสพยักหน้าลงก่อนเดินเก้ๆกังๆเข้าไปนั่งลงข้างหน้าของเธอ ทั้งสองพากันนั่งกินข้าวแก้มกับน้ำพริก ที่ละลายด้วยเกลือและพริกแห้งเติมน้ำใส่พอดีๆแค่นี้ก็กินกันได้แล้ว ว่าแต่บุษบามาอยู่ที่นี่คนเดียวไม่กลัวบ้างเลยหรือ ทำไมฉันต้องกลัวด้วยล่ะ ก็ที่นี่มันเป็นป่าและในป่าก็ยังมีสัตว์ที่ดุร้ายขนาดวันนี้เธอยังโดนงูฉกเลย จะทำยังไงได้ล่ะก็ฉันมันตัวคนเดียว บุษบาว่าทำเอาคำใสสะอึกอยู่ไม่น้อยเพราะตัวเขาเองนั้นก็ต้องอยู่คนเดียวเหมือนกัน ทั้งสองต่างพากันนั่งกินข้าวอย่างเงียบสงบ และเมื่อกินข้าวจนอิ่มคำใสก็ขันอาสาเอาจานชามออกไปล้างให้ ก่อนจะเข้ามาเช็ดแผลทำความสะอาดแล้วพอกยาเอาไว้ให้ ทั้งคู่รอบสบตากันอยู่บ่อยครั้งแต่คำใสเองก็เป็นลูกผู้ชายพอเขาไม่คิดที่จะล่วงเกินเธอเลยแม้แต่น้อย ขนาดคืนนั้นคำใสเองยังนอนอยู่ข้างล่างแต่ขณะที่เขากำลังหลับลึก พลันก็มีเสียงละเมอดังมาจากปากของบุษบา เธอละเมอร้องเรียกหาพ่อแม่อยู่นาน คำใสเองจึงถือวิสาสะใช้มือเข้าไปหมายจะสะกิดปลุก แต่ทว่าทันทีที่มือไปถูกตัวของเธอเข้าคำใสถึงกับสะดุ้งเพราะตอนนี้ตัวเธอมีไข้สูงนั่นก็อาจจะเกิดจากแผลที่งูฉก มันคงจะระบมน่าดูคำใสรีบหยิบผ้าขาวม้าออกมาแล้วเดินไปชุบน้ำก่อนจะค่อยๆเช็ดตัวให้เธอ และคืนนั้นแทบทั้งคืนที่คำใสต้องอดหลับอดนอนเขาเฝ้าเช็ดตัวให้เธอยันเช้า อ้าวตื่นแล้วเหรอคำใสเอ่ยทักก่อนที่จะสะดุ้งเมื่อบุษบาชักมือของเขาออกจากมือของคำใส แล้วนี่ฉันเป็นอะไรไป บุษบาเอ่ยถาม เมื่อคืนแผลคุณอาจจะระบมทำให้มีไข้สูงแต่ตอนนี้น่าจะหายแล้วแหละ คำใสว่าก่อนใช้หลังมือแตะไปที่หน้าผากของบุษบา นี่อย่าบอกนะว่าคุณเช็ดตัวให้ฉันทั้งคืน บุษบาเอ่ยถามก่อนจะจ้องมองหน้าคำใสอย่างเขม็ง ใช่ผมเช็ดตัวให้จริงแต่ผมไม่ได้คิดจะล่วงเกินเลย ยังไงฉันก็ขอบใจเธอมากนะคำใส ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปหุงข้าวให้นะ คำใสว่าก่อนเดินไปติดไฟหุงข้าว แต่วันนี้คำใสสังเกตเห็นว่าข้าวเริ่มจะเหลือติดแค่เพียงก้นถัง และเมื่อซาวข้าวขึ้นหุงแล้ว คำใสได้เดินเข้ามาหาบุษบา พร้อมเอ่ยถามขึ้นมาว่า นี่บุตร ด้านล่างที่มีหมู่บ้าน เขามีคนรับซื้อหนังสัตว์บ้างไหม มีสิ แล้วว่าแต่เธอจะเอาอะไรไปขายให้ล่ะ หนังเสือโคร่งนะ พอดีฉันฆ่ามันได้ คำใสเอ่ยตอบ ก่อนที่จะยื่นให้บุษบาดู ทำเอาเธอตกใจจนหน้าเสีย ขอโทษขอโทษครับบุตร ผมก็ไม่นึกว่าคุณจะกลัวถึงขนาดนี้ ไม่เป็นไรหรอก ฉันว่าข้าวน่าจะสุกแล้วแหละ เราไปกินข้าวกันดีกว่า บุษบาเอ่ย งั้นเดี๋ยวผมไปตักมาให้นะครับ คำใสว่า แล้วก็เดินไปตักข้าวมาให้ และเมื่อทั้งสองนั่งกินกันจนหมด คำใสจึงพูดเอ่ยขึ้นมาว่า วันนี้เดี๋ยวผมจะเอาหนังเสือลงไปขายที่หมู่บ้านข้างล่าง คำใสพูดขึ้น แล้วจะกลับมาที่นี่อีกไหม บุษบาเอ่ยถาม ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คำใสเอ่ยตอบ ก่อนจะหันหลังไปเก็บข้าวของ แล้วออกเดินมุ่งหน้าตรงไปยังหมู่บ้านที่อยู่ด้านล่าง โดยที่ตัวเขาเองไม่ได้หันกลับไปมองยังบุษบาเลย ทางลงไปค่อนข้างลาดชัน มีบ้างบางครั้งที่ต้องยกเอามีดมาตัดเถาวัลย์ที่พันเกี่ยวกันระหว่างทางเดิน คำใสค่อยๆไต่ลงไปอย่างช้าๆ ไม่นานเขาก็ลงมาถึงยังตีนเขาด้านล่าง ก่อนจะเดินตัดพุ่มไม้รก แล้วมุ่งตรงเข้าไปยังหมู่บ้าน เมื่อคำใสได้เดินเข้าไป ทุกคนต่างมองที่เขาเป็นตาเดียว นั่นก็เพราะว่าที่นี่ ส่วนใหญ่จะมีอาชีพเป็นเกษตรกร เมื่อเห็นคนถือปืนและแบกหนังเสือเข้ามา เลยจะดูเป็นที่น่าแปลกตา คำใสเดินมาหยุดอยู่แถวๆกลางหมู่บ้าน เพราะเหมือนได้ยินเสียงร้องเรียก เมื่อคำใสหันกลับไปมองก็พบเข้ากับเจ้าของเสียง ที่มีรูปร่างน่าเกรงขาม พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มมาจากไหนกัน ทำไมข้าไม่คุ้นหน้าเลย ฉันชื่อคำใส เป็นนายพราน ล่อนเล่พเนจรไปเรื่อยๆจ้ะ แล้วหนังเสือนั้นพ่อหนุ่มไปได้มาจากไหน ฉันยิงได้เมื่อตอนที่เข้าป่าในดงลึกนู่นจ้ะ ว่าแต่ที่นี่พอจะมีใครรับซื้อบ้างไหมจ๊ะ มีสิ เดี๋ยววันนี้จะมีพวกคนรับซื้อของป่า น่าจะเข้ามาอีกไม่นานนี่แหละ เอ็งก็ไปรอดักเขาตรงนั้นได้เลย นี่ ข้าชื่อทอง เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่นี่ หากมีอะไรให้ช่วย ก็ไปหาข้าได้เลย โน่นบ้านข้าอยู่โน่น ครับผู้ใหญ่ทอง ฉันขอขอบคุณมากเลยนะครับที่เมตตา คำใสยกมือขึ้นไหว้ขอบคุณ ไม่เป็นไร งั้นข้าไปก่อนละ ว่าจบ ผู้ใหญ่ทองก็เดินแยกไปอีกทาง คำใสเองก็เดินไปดักรอตามที่ผู้ใหญ่ว่า เขาตั้งใจไว้แล้ว ว่าถ้าขายหนังเสือผืนนี้ ก็จะซื้อข้าวขึ้นไปให้บุษบา เพื่อตอบแทนเธอที่ให้ข้าวให้น้ำเขากิน คำใสรออยู่อย่างนั้นจนกระทั่งบ่ายแก่ เมฆฝนก็เริ่มตั้งเขา ทำท่าทางเหมือนฝนจะตก แต่แล้วก็มีรถกระบะสีเก่าๆ วิ่งตรงมาทางที่เขาอยู่ ก่อนจะมาหยุดรถตรงที่ชาวบ้านกำลังยืนออกันอยู่ โทษทีจ้าทุกคน พอดีทางค่อนข้างเฉอะแฉะ กว่ารถจะวิ่งมาได้ ก็เล่นเอาซะแย่เลย เอาละเอาละ มามา ใครมีอะไรมาขายให้ฉันบ้าง วันนี้สงสัยต้องรีบหน่อย เพราะดูท่าว่าอีกไม่นานฝนน่าจะตก ชายคนที่รับซื้อของพูดขึ้น ทั้งหมดต่างเฮละโลเอาสินค้าที่เตรียมกันมาส่งขายต่อให้พ่อค้า คำใสรอคิวอยู่พักใหญ่ ก่อนจะเดินไปยื่นเสนอหนังเสือให้ โอ้โห พ่อหนุ่ม ไปได้มายังไง ผืนโต สมบูรณ์เสียด้วย พ่อขาวรับซื้อของถึงกับจู้ปากทำตาโต ก่อนจะพูดต่อออกมาอีกว่า ว่าแต่พ่อหนุ่มจะขายเท่าไหร่ คำใสนิ่งคิดอยู่คู่ เพราะเขายังไม่เคยขายของเลยสักครั้ง และนี่ก็เป็นสิ่งที่เขาเพิ่งล่าได้ครั้งแรก พ่อขาให้ได้มากที่สุดเท่าไหร่ล่ะ เผื่อรอบหน้ารอบหลังมีอีก จะได้เอามาขายให้ คำใสพูดขึ้น ก่อนจะตกลงพูดคุยราคากัน จนกระทั่งเขาได้รับเงินมาก้อนหนึ่ง ซึ่งเยอะอยู่พอสมควร มันเป็นเงินก้อนแรกที่เขาหามาได้ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง คำใสรีบเดินไปหาซื้อข้าว แต่ทว่าฝนฟ้าเกิดตกลงมาเสียก่อน ทำให้เขาต้องเข้าไปหลบพักยังชายคาของบ้านหลังหนึ่ง คำใสยืนกอดอกตัวหนาวสั่น ก่อนจะมีเสียงหนึ่งดังขึ้น ไอ้หนุ่ม เข้ามาหลบในบ้านข้าก่อน คำใสรีบหันกลับไปมอง ก่อนจะวิ่งเข้าไปหลบด้านใน ฉันขอบคุณลุงมากเลยนะ ที่ให้ฉันเข้ามาหลบฝน ไม่เป็นไรพ่อหนุ่ม ว่าแต่เอ็งมาทำอะไรที่นี่ล่ะ ผมมาขายหนังเสือ แล้วกะว่าจะซื้อข้าวขึ้นไปให้คนที่รู้จัก แต่ทว่าก็ไม่ทันฝน คำใสเอ่ยตอบ เอานี่ เสื้อผ้า เปลี่ยนซะก่อนไป เดี๋ยวจะไม่สบายไปเสียก่อน คำใสยื่นมือไปหยิบมา ก่อนจะผลัดเปลี่ยนทันที ฉันขอบคุณลุงอีกครั้งนะครับ คำใสกล่าว ดูท่าว่าฝนน่าจะตกหนักเอาเรื่อง แล้วนี่ก็มืดเสียแล้ว สงสัยว่าเองคงต้องนอนพักกับลุงที่นี่ก่อน คำใสพยักหน้าลงพางยกมือไหว้ คืนนั้นทั้งคืนเขานอนแทบไม่หลับ ใจกระสับกระส่ายอย่างบอกไม่ถูกเฝ้าแต่คิดถึงบุษบาเป็นกังวลว่าเขาจะอยู่อย่างไร แต่ในขณะที่เขากำลังคิดถึงกังวลอยู่นั้นพลันก็มีเสียงตีเกาะเคาะไม้ดังลั่นขึ้น ก่อนจะมีเสียงโวกเวกโวยวายของพวกเหล่าชาวบ้าน เฮ้ยช่วยด้วยลูกของไอ้ทิดเด่นโดนเสือคาบไปแล้ว เสียงเรียกตะโกนพร้อมเสียงวิ่งของคนหลายคน ทำให้ลุงและคำใสถึงกับสะดุ้งขึ้นก่อนจะเปิดประตูออกแล้ววิ่งตามคนพวกนั้นไป เมื่อมาถึงก็พบกับคราบเลือดเจิ่งนองท่วมผืนเต็มไปหมด และยังเห็นผู้ใหญ่ทองที่กำลังถามกับทิดเด่นว่า ไหนลองเล่าเหตุการณ์ให้ข้าฟังหน่อยสิทิดเด่น คือฉันกำลังนอนหลับอยู่กับลูกแต่ดันเกิดปวดฉี่ขึ้นมาก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำก่อนจะกลับมาก็พบเข้ากับเสือโคร่งตัวใหญ่ที่กำลังคาบลูกของฉันไปแล้ว <laughs> ทิดเด่นเล่าพร้อมน้ำตาเขาสะอื้นฮักฮักเหมือนคนที่หมดอะไรตายอยาก ว่าแต่มันขาบไปทางไหนทิดเด่นพอจะเห็นบ้างไหม ผู้ใหญ่ทองเอ่ยถามขึ้นอีกครั้ง มันโดดทะลุไปทางหน้าต่างนี้ก่อนวิ่งหายเข้าไปในป่า <laughs> ผู้ใหญ่ทองที่นิ่งฟังเขาถึงกับถอนใจยาวเพราะตอนนี้ฝนก็ยังตกหนักแสงสว่างที่มีก็ได้มาจากแค่คบไฟ ดูท่าเราต้องรอให้ถึงเช้าก่อนเท่านั้นแหละทิดเด่น ผู้ใหญ่ทองเอ่ยก่อนที่ทั้งหมดจะพากันเดินแยกย้ายกลับบ้าน มีเหลือเพียงแค่ญาติไม่กี่คนที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกับทิดเด่น เช้าวันต่อมาฝนได้หยุดตกลงมาแล้ว ผู้ใหญ่ทองและพวกชาวบ้านต่างพากันถือมีดถือไม้ออกแกะรอยตามเสือตัวนั้นไป ทางด้านคำใสเขาได้ยกมือไหว้ลาคุณลุงก่อนจะสะพายปืนและย่ามออกเดินไปหาซื้อข้าว เขาหวังจะเอาขึ้นไปให้บุษบา แต่แล้วทันใดนั้นพันสายตาก็พบเข้ากับกลุ่มของผู้ใหญ่ทอง ที่ตอนนี้ยังพากันเดินท่อมๆอยู่ทางหลังบ้านของทิดเด่น คำใสที่ต้องเดินผ่านทางนั้นจึงเดินตัดเข้าไปหา สวัสดีครับผู้ใหญ่นี่กำลังทำอะไรกันอยู่เหรอคำใสเอ่ยทักขึ้น เอาสวัสดีตอนนี้ก็กำลังพากันตามหาลูกของทิดเด่นมันอยู่ ผู้ใหญ่ทองเอ่ยตอบก่อนจะพากันค่อยๆใช้ไม้เขี่ย คำใสที่ได้เห็นถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแค่พรานฝึกหัดแต่เขาพอจะรู้ได้ว่าพวกนั้นไม่มีความรู้ทางด้านพรานกันเลย คำใสจึงเดินเข้าไปใกล้ๆก่อนจะพบเข้ากับรอยเท้าของเสือที่ยังคงหลงเหลือจากการชะล้างจากน้ำฝน นี่ผู้ใหญ่มันไปทางนี้คำใสพูดขึ้นก่อนเดินก้าวนำไปอย่างช้าๆจนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่พุ่มไม้หนาล่องรอยกับหายไปอย่างไร้วี่แววคำใสทำหน้าฉงนสงสัยก่อนมองไปรอบๆมีอะไรหรือเปล่าคำใส ผู้ใหญ่ทองเอ่ยถามขึ้น ก็ตอนนี้รอยเท้าของมันที่พวกเราตามกันมามันดันหายไปอย่างดื้อๆสงสัยอาจจะเป็นเพราะฝนที่ตกมาจากเมื่อคืนเลยทำให้รอยของมันหายไป คำใสเอ่ยก่อนเดินออกไปหาดูรอบๆแต่ก็ไม่พบร่องรอย ทั้งหมดจึงพากันมารวมยังบ้านของผู้ใหญ่ เออแย่แน่แย่แน่ถ้ามันแหวงกลับมาเล่นงานคนของเราอีกคราวนี้เราจะทำยังไงกับมันดี ผู้ใหญ่ทองสะบัดขึ้นอย่างหัวเสียก่อนจะหันมาเห็นคำใสเขาจึงเอ่ยถามขึ้นมาว่า นี่พ่อหนุ่มคำใสพอจะช่วยหมู่บ้านของพวกฉันได้ไหม คำใสนิ่งคิดอยู่คู่ก่อนจะพูดออกมาว่า ฉันรับปากว่าจะช่วยแต่ว่าฉันขอเอาข้าวขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วจะรีบลงมาช่วยนะครับ คำใสว่าก่อนจะเดินไปซื้อข้าวแล้วดิ่งขึ้นไปยังกระท่อมของบุษบาทันที และเมื่อเดินมาใกล้จะถึงก็พบเข้ากับรอยเท้าของเสือซึ่งย่ำตรงไปทางกระท่อมของบุษบา คำใสที่เห็นดังนั้นเขาถึงกับใจหายวาบก่อนที่จะออกวิ่งไปยังกระท่อมอย่างรวดเร็ว บุตรบุตร คำใสรีบตะโกนเรียกชื่อก่อนจะมีเสียงพูดตอบกลับออกมาจากในกระท่อม ว่ายังไงตะโกนซะฉันตกอกตกใจเชียว ปัดโธผมก็นึกว่าคุณจะเป็นอะไรซะอีกพอดีเห็นรอยเท้าของเสือย่ำอยู่เต็มไปหมด เอาก็ที่นี่มันเป็นป่ารอยเสือรอยช้างมีเหยียบย่ำเป็นธรรมดา ว่าแต่อย่าบอกนะว่าเธอเป็นห่วงฉันนะคำใส คำพูดของบุษบาทำเอาคำใสถึงกับนิ่งไปคู่ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า นี่ข้าวพอดีเห็นในถังใกล้จะหมดฉันก็เลยซื้อขึ้นมาฝาก ขอบใจมากนะคำใส ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวฉันต้องลงไปข้างล่างต่อ ไปทำอะไรเหรอคำใส บุษบาเอ่ยถาม พอดีฉันลืมของเอาไว้ที่นั่น คำใสเอ่ยตอบแบบเลี่ยงๆก่อนจะพูดขึ้นมาอีกว่า ยังไงเธอก็ระวังด้วยล่ะฉันว่าทางที่ดีอย่าเพิ่งออกไปนอกกระท่อมเลยจะดีกว่า บุษบาพยักหน้าอย่างเข้าใจก่อนที่คำใสจะหันหลังเดินกลับลงไปยังหมู่บ้าน เมื่อมาถึงก็เป็นเวลาเย็นมากแล้วคำใสเดินไปรวมกับพวกของชาวบ้านที่รวมตัวกันอยู่ที่หมู่บ้านของผู้ใหญ่ทอง เอามาแล้วเหรอคำใสเดินทางมาเหนื่อยๆไปกินน้ำกินท่าซะก่อน ครับผู้ใหญ่ขอบคุณครับ และเมื่อทุกคนพร้อมกันแล้วผู้ใหญ่ทองจึงพูดขึ้นมาว่า ก่อนอื่นก็อย่างที่เรารู้กันแล้ว ว่าเมื่อคืนมีเสือเข้ามาขาบลูกของทิดเด่นไป ตอนนี้ก็ยังคงหาร่างไม่เจอ แถมไอ้เสือนั่นก็ยังหนีรอดออกไปได้ข้าเลยเกรงว่าวันนี้มันอาจจะย้อนรอยกลับมาอีกครั้ง และเพื่อเป็นการไม่ประมาทฉันก็เลยอยากจะขอความร่วมมือให้ทุกคนช่วยกันต้อนคนออกเป็น3กลุ่ม ซึ่งกลุ่มแรกให้ไปรวมกันที่บ้านของตาอำ ส่วนกลุ่มที่2ให้ไปรวมกันที่บ้านของตาปัง และกลุ่มสุดท้ายให้มารวมกันอยู่ที่บ้านของข้า ทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วยล่ะผู้ใหญ่ ชายในกลุ่มถามขึ้น 1ก็คือลดความเสี่ยง 2จะได้ช่วยเหลือกันได้ทัน และ 3เราจะจัดการกับมันง่ายขึ้น ผู้ใหญ่ทองว่าทุกคนต่างก็เข้าใจ ก่อนจะพากันแยกย้ายไปทำหน้าที่กันอย่างรวดเร็ว ไม่นานพวกชาวบ้านทั้งหมดก็กระจายกันอยู่ตามแผนของผู้ใหญ่ คืนนี้เป็นคืนข้างขึ้น พอจะทำให้เห็นไปทั่วทั้งบริเวณ ทุกคนต่างพากันเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ แต่จนแล้วจนเล่าก็ไม่มีวี่แววว่าเสือร้ายจะเข้ามา ทั้งหมดเฝ้ารอกันจนถึงเช้า แล้วต่างก็พากันแยกย้ายกลับเข้าบ้านใครบ้านมัน ดูท่าว่ามันคงไม่เข้ามาอีกแล้วละมั้ง ผู้ใหญ่ทองว่า ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับผู้ใหญ่ คำใสว่าพางยกมือไหว้เพื่อลากลับ ยังไงฉันก็ขอบใจเองมากนะพ่อหนุ่มคำใส ครับ คำใสเอ่ยตอบ ก่อนจะหันหลังเดินกลับขึ้นไปยังกระท่อม เมื่อมาถึงก็เห็นบุษบานั่งคอยท่า เตรียมหุงข้าวเอาไว้ให้แล้ว มามาคำใสมากินข้าวด้วยกัน บุษบากล่าว คำใสยิ้มออกมาน้อยๆก่อนจะเดินเข้าไปนั่งกินข้าวอยู่ข้างๆกับเธอ วันนี้ทำไมกับข้าวอร่อยจัง คำใสพูดขึ้น พางส่งยิ้มให้เล็กน้อย แหม ทำเป็นพูดไป ก็แค่น้ำพริกถ้วยเก่า ทำเป็นเหมือนยังไม่เคยกิน บุษบาเอ่ยตอบด้วยท่าทีขวยเขิน และเมื่อทั้งคู่ต่างพากันกินข้าวเสร็จ คำใสจึงออกไปหาตัดไม้ เอามาไว้ทำเป็นฟืนในช่วงหน้าฝน และบ่ายแก่ๆของวันนั้น ฟ้าฝนก็เริ่มตั้งเขา เมฆสีดำเริ่มก่อตัวเป็นกลุ่มก้อน ไม่นานเท่าใด คำใสต้องพาตัวเองวิ่งแจ้นหนีฝนที่กำลังตกลงมาอย่างบ้ากระหน่ำ มามาเข้ามาหลบฝนก่อนคำใส บุษบาเอ่ยพร้อมยื่นส่งขันน้ำไปให้ ขอบใจมากนะบุตร คำใสเอ่ยพางเหลือบมองสบตา ทำเอาบุษบาถึงกับเขินอายจนหน้าแดง ทั้งคู่พากันนั่งพักหลบฝนข้างในกระท่อมก่อนที่บุษบาจะขอตัวไปหุงข้าว และเมื่อเวลาผ่านไปจนพบค่ำหลังจากที่ได้กินข้าวกันแล้วคำใสจึงขอตัวไปนอนพักเนื่องด้วยว่าร่างกายคงจะอ่อนล้าเต็มทีจากการอดหลับอดนอนที่ต้องไปเฝ้ารอเสือเมื่อคืน คำใสหลับลึกลงไป นานเท่าใดเขาเองก็ไม่แน่ใจ ผันต้องมาสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงตีเกาะเคาะไม้ของพวกชาวบ้านที่อยู่ด้านล่าง แน่แล้วว่าจะต้องมีเสือเข้าไปแน่ๆคำใสรีบลุกขึ้นนั่งก่อนจะมองไปยังที่บุษบานอน พันนั้นใจเขาเองแทบหล่นวูบเมื่อเห็นว่าที่ตรงนั้นไม่มีบุษบานอนอยู่ เขาพยายามร้องเรียกหาแต่กลับไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมาคำใสรีบลุกขึ้นยืนก่อนจะคว้าปืนและย่ามขึ้นสะพายเขารีบออกมาสำรวจมองดูรอบๆแต่ก็กลับไม่พบเห็น เขารู้สึกใจคอไม่ค่อยดีก่อนจะเหลือบไปเห็นแสงไฟหลายดวงที่กำลังส่งเสียงไล่ตามมา คำใสไม่รอช้าเขารีบวิ่งเข้าไปทางที่เห็นคบไฟนั้นทันที และเมื่อวิ่งเข้ามาใกล้ได้ระยะเขาก็เห็นว่ามีร่างเงาตะคุ่มตะคุ่มของตัวอะไรสักอย่าง ที่กำลังวิ่งหนีตรงเข้ามาทางที่เขาอยู่ คำใสยกปืนขึ้นปะบาคอยท่ารออยู่ตรงนั้น และเมื่อมันเข้ามาใกล้ก็ปรากฏว่าเป็นเสือโคร่งลายพาดก่อน ที่กำลังวิ่งหนีพวกชาวบ้านอยู่ เมื่อใกล้ได้ระยะคำใสก็ยิงอัดเข้าใส่ที่ซอกคอของมันเต็มๆ มันสะดุ้งวาบก่อนหยุดชะงักเหลียวหน้ามามองที่คำใสก่อนที่มันจะผุบหายเข้าป่าทึบไปอีกทาง คำใสรีบเดินเข้าไปสมทบกับกลุ่มของพวกชาวบ้านโดยมีผู้ใหญ่ทองเป็นผู้นำยิงถูกมันไหมเมื่อตะกี้พ่อหนุ่มคำใส ผู้ใหญ่ทองเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่เหนื่อยหอบ โดนครับผู้ใหญ่แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะตายไหม คำใสเอ่ยตอบ เอายังไงกันดีล่ะจะออกตามล่ามันต่อเลยดีไหมพ่อหนุ่มคำใส ผมว่าอย่าเลยดีกว่าครับผู้ใหญ่ป่าที่มันหายเข้าไปมันค่อนข้างทึบคำใสตอบก่อนจะมีเสียงแทรกขึ้นมาว่า ผู้ใหญ่ฉันว่าเรารีบกลับไปดูลุงด้วงกันก่อนดีกว่าถูกเสือตะปบซะขนาดนั้น ชาวบ้านที่มาด้วยเอ่ยขึ้น เออใช่ใช่ข้าลืมไปเสียสนิทไปเรารีบกลับไปดูแกกันดีกว่า ไปด้วยกันไหมพ่อหนุ่มคำใส ผู้ใหญ่ทองหันมาถาม ไม่ดีกว่าจ้าผู้ใหญ่ นี่ก็น่าจะใกล้สว่างแล้วฉันว่าจะกลับเข้าบ้านไปหุงข้าวหน่อยนะจ๊ะ คำใสเอ่ยก่อนที่ผู้ใหญ่ทองจะพยักหน้าแล้วรีบเดินนำกลุ่มของชาวบ้านกลับไป คำใสรีบเดินกลับไปยังกระท่อมในใจก็เฝ้าภาวนาขอให้บุษบาอย่าได้เป็นอะไร เมื่อมาถึงยังกระท่อมคำใสรีบมองไปยังที่นอนของบุษบาเขาหวังว่าเธอจะออกไปทำธุระแล้วกลับมานอน และเมื่อสายตาที่มองฝ่าออกไปในความมืดคำใสก็เห็นว่าบุษบากลับมานอนยังที่เก่าแล้วเขารู้สึกดีใจอย่างบอกไม่ถูกแต่ก็ไม่อยากจะเข้าไปรบกวนจึงกลับเข้าไปนอนที่เก่า จนกระทั่งฟ้าสางเริ่มมีแสงเล็ดลอดออกมาคำใสรีบเดินไปยังที่นอนบุษบานอน พันเขาถึงกับต้องสะดุ้งถอยหลังเมื่อภาพที่ปรากฏตรงหน้ามันคือบุษบาที่มีร่างเป็นเสือ นอนตายตาเหลือกค้าง ที่หน้าอกยังมีรอยเจาะของลูกกระสุน คำใสนึกได้ทันทีว่าคงจะเป็นกระสุนนัดเดียวกันกับที่เขายิงใส่เสือตัวเมื่อคืน คิดได้ดังนั้นเขาก็ยกมือไหว้ขออโหสิกรรมก่อนจะเดินเข้าไปใช้ฝ่ามือลูบปิดเปลือกตา บุษบาฉันขอโทษ คำใสเอ่ยก่อนจะเดินไปเก็บข้าวของแล้วเดินออกจากกระท่อม คำใสตรงไปยังที่ผ่าฟืนเขาเลือกหยิบไม้ขึ้นมาทำคบก่อนจะติดไฟขึ้นแล้วตรงไปเผาที่กระท่อมนั้นทันที เธอจะอยู่ในความทรงจำของฉันตลอดไป คำใสเอ่ยก่อนที่เขาจะเดินมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าอันกว้างใหญ่อีกครั้ง และเรื่องราวของคำใส ผจญภัยในป่า ภาค2ก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากติดตามเรื่องต่อไปด้วยนะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube หนุ่มพเนจร Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ